สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มเราจะมาทำปัญหาเกี่ยวกับ การซ่อมแซมและบำรุงถนนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนทวีวัฒนาที่อยู่ใกล้ๆกับมหาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ตามท้องถนนก็จะมีการก่อสร้างอยู่ค่ะ นี่นะคะ มีการก่อสร้าง เกาะกลางถนนนะคะ ไปใกล้ๆกันเลย อยากไปถ่าย ไปถ่ายไม่ได้
โดนไล่
ค่ะ ตรงนี้เราก็ เป็นทางเริ่มของเขตก่อสร้างนะคะ ตอนนี้ก็จะก่อสร้างไปยาวมากเลย แล้วก็ ตรงนี้ปัญหาของที่เราจะเจอนะคะ ก็จะมี การขุดเจาะนะคะทำให้เกิดมีเศษฝุ่นมากมาย แล้วก็ มีปัญหาตรงที่ว่า ส่งเสียงดัง มีมลภาวะทางอากาศ แล้วก็มลภาวะทางเสียง ค่อนข้างส่งปัญหาเยอะอยู่ค่ะ ทางรถก็อย่างตรงเกาะกลางนะคะ ทางรถก็จะเดินไม่สะดวกค่ะ ซูมได้ปะซูมเห็นทางไหมทางเล็กๆอะ ทางรถตรงนั้นอะ
ถึงได้ เห็นไหมเห็นไหม
ก็ถ้าคุณเห็นนะคะ ตรงทางที่เป็นเกาะกลางที่สร้างนะคะ ด้านข้างมันจะมีทางเล็กๆอยู่ค่ะ เป็นทางสำหรับมอเตอร์ไซค์นะคะ ค่อนข้างลำบากมากเลยค่ะ เพราะทางตรงนั้นก็ยังซ่อมแซมไม่ดี ถ้าเกิดว่า มอเตอร์ไซค์ที่ขับอยู่หรือรถที่ขับผ่านเนี่ย เกิดพลิกตกลงไปก็จะเป็นอันตรายมากค่ะ
ป้าชื่ออะไรคะ ค่ะป้าเพชรคะมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความคิดเห็นที่ว่ามีการก่อสร้างถนนแบบนี้
ก็ส่ง คนผ่านไปผ่านมาก็น้อยเพราะว่าถนนไม่ได้
แล้วเขาเริ่มสร้างมานานยังอะ
นานแล้วนะแต่เขาบอกสิ้นปีนี้จะเสร็จแต่เขาบอกนี้ขออีกประมาณเดือนหนึ่ง
อ๋อ
น่าจะเสร็จ
ค่ะ แล้วคุณป้าอยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยจัดการหรือเปล่าคะแบบ
ไม่ละค่ะโครงการเขาก็ดีอยู่นะทำทุกวัน
อ๋อ
ความรู้สึกของป้ามันเป็นมัชฌิมานะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
มันจะออกไปในทางดีไม่ได้ออกไปทางร้ายไง
ค่ะค่ะได้ค่ะ
เออ
ได้หมดค่ะ คุณป้าชื่ออะไรคะ
ป้าชื่อ เฉยๆเลยนะ ชื่อ
ชื่อคุณนา ค่ะคุณป้ามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับไซต์งานก่อสร้างที่ช่วงนี้มาทำงานแล้วแบบส่งผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
ตัวการมันก่อสร้างก็คือมันจะมีฝุ่นเยอะ
ค่ะ
แล้วก็การเดินทางก็มันก็ไม่สะดวก แล้วก็มันไม่มีอะไรแล้วแหละแค่นี้
อ๋อค่ะ
ก็แล้วก็แบบขายของก็มันก็ได้เหมือนเดิม ไม่มีกระทบอะไรมากเขาก็มาราดน้ำให้ดีนะเออตรงนี้ผลดีไงผลดีคือเขาคอยราดน้ำให้ตลอดแต่เขาไม่ราดตรงป้านะเขาไม่ราดตรงนู้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณป้าคิดว่าถ้าเขาทำเสร็จแล้วถนนจะดีขึ้นมากกว่าเดิมไหมคะ
โอ้ดีสิ
แบบดีมากกว่าก่อนหน้านี้อะไรอย่างนี้
ดีสิ ใช่ดีมากมากเลยอ่ะเพราะว่าป้ามองการไกลว่าเราอดทนหน่อยเดี๋ยวต่อไปข้างหน้ามันจะดีแล้วมันก็ดีอย่างที่คิดแหละ ก็ดีสมหวังไงก็เลยว่าไม่ได้ไปทน
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดี แต่ก็ต้องยอมอดทนเพื่อให้ได้สิ่งที่ดี
ดีสิ ใช่ต้องยอมอดทน
ค่ะ
แต่ป้าไม่ได้ทนอะไรก็มองไปเดี๋ยวมันก็ดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะงั้นเรามาสรุปปัญหา สังคมนะคะ ซึ่งเราทำเรื่องการพัฒนาและบำรุงท้องถนนนะคะ ซึ่งปัญหาอย่างแรกคือฝุ่นและมลพิษทางอากาศเยอะค่ะสองตามมาด้วยปัญหาของมลภาวะทางเสียงนะคะ ซึ่งเมื่อเราไปสอบถามมาแล้ว ปัญหานี้เกิดจากการซ่อมทำนุบำรุงและพัฒนาท้องถนนค่ะ และ การแก้ไขปัญหานี้ทางไซต์งานได้มีการแก้ไขโดยการเอาน้ำไปราดท้องถนนนะคะ เพื่อลดฝุ่นค่ะในการแก้ไขปัญหานะคะ ซึ่งปัญหามลภาวะทางเสียง ยังไม่มีการได้รับการแก้ไข แต่ว่าผู้อยู่อาศัยในชุมชนแถวนั้น ได้ยืนยันกับเราว่าและมีความคิดเห็นตรงกันว่า เขายอมเสียผลประโยชน์ในการที่เขามีปัญหาเรื่องมลภาวะทางเสียง เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีตอบแทน เขาพูดไว้ว่านะคะ การที่เรายอมอดทนเพื่อรอสิ่งที่ดีกว่า ย่อมได้ผลตอบแทนที่ดีค่ะ กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอปัญหาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ